คลิปเนี้ยเห็นพี่หัวเราะมาแต่ไกลรู้เลยว่าเหนื่อยมาเดี๋ยวพี่กูช่วยถือน้ำแข็งให้ส่งมาซะดีๆอย่าให้ต้องแย่งพอได้มาแล้วก็หิ้วยาวเลยตัวเอียงไปเชียร์ส่วนไอพี่อ่ะ ทิ้งภาระไว้ให้ชัดๆและดูท่าหิ้วน้ำแข็งน่ะไม่ต้องกลัวแตกนะแค่กลัวรั่วอย่างเดียวอีพี่ก็สงสารแหละมาขอถือเอง นี่ยกสองมือโชว์ไปเลยหิ้วไหวแหละ มีโวยวายด้วยนะ อ่ะเกือบถึงแล้ว สะดุดไปหน่อย จะถึงบ้านแล้วขอค่าแรงก่อนก้อนหนึ่งแล้วก็มานั่งอมค่าแรงอยู่เนี่ยดูทำปากเขานะยัดเข้าไปได้ คลิปเนี้ยมัวแต่มองรถไอติมแหละไม่มองทางหรอกดูพอได้กินนะอารมณ์ดีแหละ พอกินหัวช็อกโกแลตหมดแถมมีมาขอเปลี่ยนอันใหม่ด้วยนะขัดใจก็ไม่ได้ bye bye ก่อนเลยคืออะไรแม่ต้องนอนกินแหละจะน่ารักเกินปุยมุ้ยพอเล่นเสร็จอียายบอกต้องเก็บเข้าบ้านด้วยดูทำท่าลากเขานะลุยน้ำมาขาก็เปียกแล้วเช็ดก่อนเนาะและดูท่านะสบายเกิน และเนี่ยอียายปล่อยให้เล่นกับพี่เต่านิดนึงก่อนอาบน้ำชอบและ
พอแล้วมันเหม็นไป
คลิปเนี้ยไปซื้อไอติมที่เซเว่นไปหยิบลูกบอลเข้ามาเฉย แน่ยังจะมาทำหน้าทะเลน ล้มไปตุบหนึ่งขอให้ตรงคอนเซปต์นิดหน่อยและเนี่ยเจอ FC
ขอได้ปะ
ทางนี้
หวยออกอะไร
ยังพูดไม่ได้
บอกเลขก็ได้บอกนี่ก็ได้ขอกินบ้างได้ไหมอ่ะ โอ้ใจดีมากเลย
มองอยู่ พอเสร็จแล้วก็เตรียมกลับบ้านดูปล่อยเดินเองน่าจะช้าสรุปอียายอุ้มเหมือนเดิม คลิปเนี่ยไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินมาแล้วมีพี่คนหนึ่งเอาของเล่นมาให้ แกะแล้วก็นั่งเล่นตรงนี้เลยดูพอเล่นเสร็จอะเห็นร้านลูกชิ้นหิวแหละเดินไปหาเฉยพี่ร้านลูกชิ้นใจดีเป็น FC น้องด้วยให้ลูกชิ้นมา2ไม้ แต่ตอนกินลูกชิ้นอยู่อะก็มีพี่นักเรียนมาขอถ่ายรูปคู่ด้วยFC เยอะนะเราเนี่ยก่อนกลับก็เจอพี่ FC มาขอถ่ายรูปคู่อีกทำตัวไม่ถูกแหละ รูปที่ได้คงได้ดู
ขอได้ไหม
อ่ะแล้วก็ใจดีแหละแจกน้ำส้มไปขวดนึง
ยิ้มด้วย
ป่ะเสร็จแล้วกลับบ้านได้
จ้า
คลิปเนี้ยนั่งเล่นอยู่ดีๆอยากตามยายไปตลาดแหละ แล้วก็ไปเจอกล่องสุ่มอ่ะก็อยากโดนละเลยจัดมากล่องนึง คือเห็นหน้ากล่องอ่ะเป็นรูปแบ็คโฮไง และเนี่ยแกะออกมาเนี่ยพอเห็นข้างในนะก็ค้างไปพักนึง คงนึกในใจแหละรถอยู่ไหนอะไปยายเรียกเข้าบ้านดีกว่า สาแก่ใจแหละ